สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Fright Night คืนนี้ผีมาตามนัด ในขณะที่อดัมกำลังหนีตายจากผีแวมไพร์อยู่นั้นในที่สุดอดัมและครอบครัวเนี่ยต่างก็โดนผีแวมไพร์ฆ่าตายลงไปจนได้เช้าวันต่อมาแน่นอนครับว่าอดัมที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาก็มาเรียนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเอ็ดที่สงสัยมาโดยตลอดเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาพูดคุยเรื่องของอดัมกับชาลีครับบอกนายรู้ใช่ไหมว่าเพื่อนของเราอดัมเนี่ยเขาหายตัวไปหลังเลิกเรียนน่ะนายกับฉันต้องไปที่บ้านของอดัมกันนะเราจะไปดูกันซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเรากันแน่ซึ่งชาลีที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเนี่ยชาลีเขาก็เหมือนจะไม่อยากไปกับเอ็ดคนนี้เลยครับแต่ด้วยความที่เอ็ดเขาก็มีเรื่องขู่ชาลีเอาไว้อะนะชาลีคนนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องยอมตกลงกับเอ็ดคนนี้ไปแล้วหลังจากนั้นพอแฟนสาวเอมมี่เธอขับรถมาส่งชาลีที่บ้านดูเหมือนว่าคุณแม่ของชาลีเนี่ยเธอจะถูกอกถูกใจเพื่อนบ้านคนใหม่อย่างเจอรี่มากๆเลยนะครับก็จะไม่ให้คุณแม่เธอดีด้าได้ยังไงกันล่ะครับก็เพื่อนบ้านคนใหม่อย่างเจอรี่คนนี้เนี่ยเขาก็หล่อขั้นเทพไปหมดสักขนาดนี้ซึ่งเจอรี่คนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีดีแค่ความหล่อเท่านั้นนะครับเจอรี่คนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการช่างมากๆอีกด้วยแล้วหลังจากนั้นพอชาลีเข้ามาตามนัดบ้านของโทมัสในเวลานี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียวครับฉันจะบอกอะไรให้นายรู้ไว้นะชาลีเพื่อนบ้านคนใหม่ข้างบ้านของนายคนนั้นเนี่ยเขาเป็นผีแวมไพร์นะนายรู้ไหมนายห้ามเชิญมันเข้ามาในบ้านเป็นเด็ดขาดเชียวนะเพราะถ้านายไม่เชิญเนี่ยผีแวมไพร์มันก็จะเข้าไปในบ้านของนายไม่ได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าชาลีเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เอ็ดนั้นพูดอยู่แล้วครับบอกนี่นายเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงเนี่ยเจอรี่เนี่ยนะโอ้ให้ตายสิเขาเพิ่งจะคุยกับแม่ของฉันมาเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเขาก็แค่ทำงานที่บาร์ในตอนกลางคืนส่วนในตอนกลางวันเนี่ยเขาก็นอนมันแปลกตรงไหนล่ะวะเนี่ยเอ็ดเนี่ยเขาก็แบบฉันมีคลิปหลักฐานอยู่ที่บ้านฉันยืนยันกับนายได้เลยนะว่าเจอรี่คนนี้เนี่ยเขาคือผีแวมไพร์จริงๆวินเซนต์เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องใช้หมุดตอกหน้าอกเพื่อฆ่ามันแต่พวกเราเนี่ยจะต้องเข้าไปฆ่ามันในตอนกลางวันเท่านั้นพวกเราเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์ต่อสู้กับมันได้และถึงแม้เพื่อนเอ็ดเขาจะยกเหตุผลมาอธิบายกับชาลีคนนี้ยังไงชาลีบูสเตอร์คนนี้เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อเพื่อนเอ็ดคนนี้อยู่ดีครับและแถมชาลีเนี่ยเขาก็ยังพูดจาไม่ดีใส่เพื่อนเอ็ดคนนี้นั้นไปอีกด้วยแล้วหลังจากนั้นในขณะที่เอ็ดดี้เขากำลังจะกลับบ้านเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็ดันมาโดนแวมไพร์หน้าหล่อเข้ามาขวางทางเอาไว้จนได้ครับฉันรู้ว่านายตามดูฉันอยู่นะเอ็ดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยฉันเองก็ตามดูนายเหมือนกันด้วยซึ่งก็แน่นอนครับว่าเอ็ดเนี่ยเขาก็ไม่รอดอยู่แล้วครับในที่สุดเอ็ดดี้ของเราเนี่ยเขาก็โดนเจอรี่เข้ากัดคอดูดเลือดนั้นจนได้เช้าวันต่อมาเพื่อนสนิทของชาลีในเวลานี้เนี่ยพวกเขาก็หายตัวไปกันจนหมดเลยนะครับและพอหลังเลิกเรียนพอชาลีเข้ามาหาเอ็ดที่บ้านผลปรากฏว่าเอ็ดดี้ในตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้ายังไม่กลับเข้ามาเลยครับเออจะเป็นอะไรไหมครับถ้าผมจะขอขึ้นไปที่ห้องของเอ็ดเนี่ยพอดีมันมีหนังสือกลุ่มที่เราต้องใช้นะครับและพอชาลีเขาเดินเข้ามาในห้องของเอ็ดดูเหมือนว่าเอ็ดดี้คนนี้เนี่ยเขาจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของแวมไพร์มากๆเลยนะครับและพอชาลีเขามาเห็นคลิปหลักฐานของเจอรี่เข้าเท่านั้นแหละนะไอสิ่งที่ชาลีเขาไม่เคยเชื่อมาก่อนเนี่ยในที่สุดชาลีในเวลานี้เขาก็ต้องยอมเชื่อจนได้ ก็คือถ้าคนที่มันเป็นผีแวมไพร์จริงๆเนี่ยกล้องมันจะจับภาพหรือวิดีโอไม่ได้นะครับหรือถ้าไปยืนอยู่ตรงกระจกเนี่ยกระจกมันก็จะไม่สะท้อนเงาของพวกผีแวมไพร์พวกนี้ด้วยเช่นกันงั้นก็แสดงว่าสิ่งที่เอ็ดพูดมันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยและในขณะที่ชาลีเขากำลังจะเดินเข้าบ้านไอ้ผีแวมไพร์หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้เข้ามาพูดคุยกับชาลีครับบอกฉันต้องขอให้นายช่วยแล้วล่ะเพื่อนคือพอดีฉันหิ้วสาวมาคนนึงเนี่ยแต่เบียร์ที่บ้านของฉันเนี่ยมันดันมาหมดฉันขอยืมเบียร์ที่บ้านของนายก่อนจะได้ไหมแล้วหลังจากนั้นเจอรี่ที่เข้าบ้านของชาลีไม่ได้เนี่ยเขาก็พยายามพูดให้ชาลีเชิญตัวเองเข้าไปในบ้านนะครับแต่ว่าชาลีเนี่ยเขาก็รู้เรื่องมาก่อนแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านไม่เชิญเข้าบ้านเนี่ยผีแวมไพร์นั้นๆมันก็จะเข้ามาในบ้านหลังนั้นไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยทำให้เจอรี่เนี่ยบุกเข้าไปดูดเลือดของชาลีไม่ได้ยังไงล่ะครับแล้วหลังจากนั้นในขณะที่ชาลีกำลังแอบดูเจอรี่จนดึกจนดื่นทันทีที่เจอรี่เขาขับรถออกไปข้างนอกชาลีของเราเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้แอบเข้าไปในบ้านของแวมไพร์เจอรี่ครับซึ่งชาลีเนี่ยเขาก็พยายามตามหาผู้หญิงคนนั้นที่เจอรี่พาเข้ามานะแต่ไม่ว่าชาลีเขาจะตามหาเธอคนนั้นยังไงเนี่ยนะครับชาลีคนนี้เนี่ยเขาก็ตามหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจออยู่ดีจนชาลีเนี่ยเขาได้มาพบกับรูปภาพรูปภาพหนึ่งเข้าครับชาลีเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจถ่ายมันเก็บเอาไว้เพื่อว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อไปก็อาจจะเป็นได้และพอเจอรี่เขากลับเข้ามาที่บ้านชาลีเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปซ่อนเจอรี่ในตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งไอ้ตู้เสื้อผ้าตู้นี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาด้วยนะเพราะในตู้เสื้อผ้าตู้นี้เนี่ยมันก็มีห้องสำหรับเก็บเหยื่อของเจอรี่อยู่ในตู้นี้ด้วยแต่ว่าชาลีเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ช่วยผู้หญิงคนนี้ออกมาเลยครับเพราะไอ้แวมไพร์หน้าหล่อเนี่ยมันก็กำลังจะเดินเข้ามาในตู้เสื้อผ้าตู้นี้แล้วซึ่งก็แน่นอนครับว่าชาลีที่แอบดูอยู่นี่ก็แบบช่วยอะไรดอริสไม่ได้เลยครับในที่สุดดอริสเนี่ยเธอก็โดนแวมไพร์หน้าหล่อดูดเลือดกัดคอนั้นเข้าจนได้และหลังจากที่เจอรี่เขาดูดเลือดของดอริสจนหนำใจแล้วชาลีเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะที่เจอรี่ออกไปรีบช่วยดอริสออกมาอย่างรวดเร็วครับและถึงแม้ชาลีเขาจะพยายามหาทางพาดอริสเธอออกไปยังไงแต่ก็ดูเหมือนว่าแวมไพร์เจอรี่เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่าชาลีในตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะพาดอริสหลบหนีออกไปข้างนอกก็คือเจอรี่เนี่ยเขาก็ยอมปล่อยให้ชาลีช่วยดอริสเธอออกไปนั่นแหละครับแต่พอดอริสเธอออกมาโดนแสงแดดเข้าเท่านั้นแหละนะดอริสของเราเนี่ยเธอก็ดันมาแหลกสลายไฟไหม้กลายเป็นผุยผงในทันทีเลยใช่แล้วครับดอริสในเวลานี้เนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นแวมไพร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็แน่นอนครับว่าชาลีเนี่ยเขาก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยนะครับว่าไอสิ่งที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะเป็นความจริงจริงๆไปได้แล้วหลังจากนั้นชาลีเนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาหาผู้เชี่ยวชาญแวมไพร์ที่ชื่อวินเซนต์ครับซึ่งไอ้วินเซนต์คนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เก่งกาจหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการฆ่าแวมไพร์จริงๆหรอกนะวินเซนต์คนนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเขาก็เป็นแค่นักมายากลหรือนักแสดงที่หลงไหลในแวมไพร์ผีร้ายก็เท่านั้นแต่ว่าเพื่อนของผมเขาบอกว่าคุณน่ะคือปรมาจารย์ในเรื่องของการฆ่าผีร้ายนะครับคือผมก็แค่อยากจะรู้ว่าผมจะฆ่าแวมไพร์จริงๆได้ยังไงกันมันจับตัวเพื่อนผมไป คุณช่วยสอนให้ผมฆ่าแวมไพร์จริงๆหน่อยจะได้ไหมครับไอ้วินเซนต์นี่มันก็แบบกูจะไปรู้กับมึงเหรอเกิดมาฉันเคยฆ่าแวมไพร์จริงๆซะที่ไหนกันเล่าฉันก็อ่านมาเหมือนกันกับนายหมดทั้งนั้นนี่นายคิดว่าฉันเป็นเพื่อนกับแดร็กคูล่าหรือยังไงกันนะแล้วชาลีเนี่ยเขาก็ได้นำภาพหลักฐานมาให้กับวินเซนต์ได้ดูครับบอกขอร้องล่ะช่วยผมด้วยเถอะมันมีแวมไพร์จริงๆนะครับที่หมู่บ้านของผมอะและถ้าเกิดว่าคุณไม่ช่วยเนี่ยมีหวังมันฆ่าทุกคนทิ้งทั้งหมู่บ้านแน่ๆซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้วินเซนต์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมช่วยเหลือชาลีคนนี้นั้นอยู่ดีและพอตกค่ำในระหว่างที่ชาลีเขากำลังตักเตรียมอาวุธคุณแม่ของชาลีเนี่ยเธอก็ได้เข้ามาถามกับชาลีนะครับว่านี่ลูกกำลังทำอะไรของลูกอยู่กันล่ะเนี่ยแต่ว่าชาลีเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้อธิบายเรื่องอาวุธกับคุณแม่ไปเลยนะครับเพราะเอมมี่เนี่ยเธอก็ดันเข้ามาในบ้านของชาลีบูสเตอร์เข้าซะก่อนแล้วเฮ้ยแล้วนี่เธอเข้ามาได้ยังไงกันน่ะเอมมี่ผมบอกแม่แล้วใช่ไหมครับว่าให้แม่น่ะล็อกประตูเอาไว้และทันใดนั้นเองไอ้แวมไพร์หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้มาขอเข้าบ้านกับคุณแม่เจนครับบอกคุณกับผมเนี่ยเราต้องคุยกันนะเจนลูกชายของคุณเนี่ยเขาบุกรุกเข้ามาในบ้านของผมนะคุณรู้ไหมถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องถึงตำรวจเนี่ยเราเปิดประตูมาคุยกันก่อนดีไหมเจนชาลีเนี่ยเขาก็แบบขอร้องคุณแม่เอาไว้อย่างสุดฤทธิ์เลยนะครับบอกมันเป็นกับดักนะแม่เจอรี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นผีแวมไพร์แม่ห้ามเชิญเขาเข้ามาในบ้านของเราเป็นเด็ดขาดเชียวนะและพอคุณแม่เธอยอมเชื่อชาลีและไล่ให้เจอรี่ออกไปเท่านั้นแหละนะในที่สุดทั้งสามคนตรงนี้เนี่ยพวกเขาทุกคนต่างก็งานเข้าจนได้เพราะว่าเจอรี่ที่เข้าบ้านไม่ได้เนี่ยเขาก็ได้ระเบิดบ้านหลังนี้ทิ้งไปในทันทีครับแต่เรื่องของโชคเนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะครับที่พวกเขาทั้งสามคนตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายจนถึงชีวิตและในขณะที่คุณแม่เธอกำลังพาชาลีและเอมมี่เธอหลบหนีไอ้แวมไพร์หน้าหล่ออย่างเจอรี่เนี่ยมันก็ไล่ตามทุกคนมาไม่หยุดเลยครับแต่ว่าเจอรี่เนี่ยมันก็ขัดขวางทุกคนเอาไว้ไม่ได้อยู่ดีนะเพราะชาลีเนี่ยเขาก็ได้บอกให้คุณแม่ขับรถเข้าชนไอ้ผีร้ายตัวนี้มันไปซะเลยและถึงแม้คุณแม่เธอจะชนไอ้ผีร้ายตัวนี้เข้าไปเต็มๆแล้วก็ตามนะแต่ว่าเจอรี่ที่เกาะอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยมันก็ไม่ยอมปล่อยให้ทุกคนไปง่ายๆอยู่แล้วครับแล้วจู่ๆเนี่ยมันก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับวิ่งเข้ามาชนท้ายรถของคุณแม่ครับผู้ชายคนนี้ที่ออกมาจากรถนี่ก็แบบตะโกนด่าเสียงดังโวยวายยกใหญ่เลยนะบอกขับรถภาษาอะไรของพวกคุณวะเนี่ยคิดยังไงถึงมาจอดรถกลางถนนไฟทงไฟท้ายเนี่ยก็ไม่รู้จักเปิดแล้วไอ้แวมไพร์ที่มันกระหายเลือดเนี่ยมันก็ได้รี่เข้าไปหาผู้ชายคนนี้อย่างรวดเร็วครับและถึงแม้ผู้ชายคนนี้เขาจะเข้ามาหลบอยู่ในรถแล้วก็ตามนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่รอดคมเขี้ยวของแวมไพร์ตัวนี้นั้นไปอยู่ดีชาลีเนี่ยเขาก็แบบเฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ยฉันเนี่ยมีไม้กางเขนแกน่ะไม่รอดแน่ๆไอ้ผีร้ายเอ้ยแต่ว่าไม้กางเขนอันเดียวอันนี้เนี่ยมันก็ทำอะไรแวมไพร์อย่างเจอรี่ไม่ได้อยู่ดีครับกางเขนแค่อันเดียวเนี่ยมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ยและในขณะที่ชาลีเขากำลังจะแย่คุณแม่ของชาลีเนี่ยเธอก็ได้นำป้ายขายบ้านเข้ามาช่วยเหลือชาลีเอาไว้ได้ซะก่อนครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ชาลีพาคุณแม่มาส่งที่โรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยวินเซนต์ที่เหลือบไปเห็นภาพภาพหนึ่งของชาลีเข้านี่ก็แบบถึงกับตกใจไปเลยล่ะครับอ้าวเฮ้ยนี่มันเหมือนกันเปียบเลยอะโอ้ให้ตายสินี่มันมาถึงที่นี่แล้วจริงๆเหรอเนี่ยและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าหัวใจของแวมไพร์จริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่หน้าอกทางด้านซ้ายนะครับแต่จุดตายหรือหัวใจของแวมไพร์จริงๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ตรงกลางหรือกลางหน้าอกตรงนี้นั่นเอง ฮัลโหลไอ้หนู นี่ฉันวินเซนต์นะ ฉันว่าฉันน่าจะช่วยนายได้ รีบไสตูดมาที่บ้านของฉันในหนึ่งชั่วโมง ให้ไวเลย และพอเอมมี่และชาลีเดินทางมาถึงที่บ้านของวินเซนต์ วินเซนต์เนี่ยเขาก็ได้พูดให้กับทั้งสองได้ฟังนะครับ ว่าไอ้ตราที่นายเอามาให้ฉันดูเนี่ยมันเป็นของสายพันธุ์ดั้งเดิมที่มาจากเมดิเตอร์เรเนียน พวกมันอาจจะชอบทำรังกันอยู่ใต้ดิน ชอบฆ่าเหยื่อช้าๆ และเก็บเอาไว้ให้ตายก่อนหลายวัน สายพันธุ์ตรงนี้เนี่ยพวกมันมักจะอยู่กันเป็นเผ่าโดยธรรมชาติ และพวกมันก็จะเปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นพวกมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนให้กับพวกมัน แล้วจู่ๆยามเฝ้าประตูเนี่ยเขาก็ได้วอเข้ามาครับ บอกมีเด็กส่งของเอาของมาส่งครับคุณวินเซนต์ ซึ่งวินเซนต์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยนะ บอกงั้นก็บอกให้เด็กมันเอาเข้ามาได้เลย ชาลีเนี่ยเขาก็แบบนี่คุณสั่งของอะไรของคุณกันเนี่ย ส่งของบ้าอะไรตอนตีสองกันวะ ซึ่งไอเด็กส่งของคนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เด็กส่งของคนนั้นเนี่ยเขาก็คือเพื่อนเอสที่ตอนนี้เนี่ยเอสเขาก็ได้กลายเป็นผีแวมไพร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไงล่ะไอชาลีเพื่อนญาติ นายปล่อยให้ฉันต้องกลายเป็นผีแบบนี้ ทีนี้นายเชื่อฉันแล้วหรือยัง คราวนี้แหละแกไม่รอดแน่ๆ แต่ว่าวินเซนต์เนี่ยเขาก็ถ่วงเวลาให้ชาลีกับเอมมี่หลบหนีไปได้ไม่นานหรอกนะครับ เพราะในที่สุดแล้วแวมไพร์เอ็ดดี้เนี่ยเขาก็ได้ตามมาขัดขวางชาลีและเอมมี่เอาไว้จนได้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าชาลีเนี่ยเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เอ็ดทำร้ายเอมมี่อยู่แล้วครับ ชาลีเนี่ยเขาได้ตัดสินใจเข้าต่อสู้กับเพื่อนเอ็ดจนสามารถสังหารแวมไพร์เพื่อนเอ็ดตัวนี้ลงไปจนได้ แต่ว่าทั้งชาลีทั้งเอมมี่เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็หนีไปไม่พ้นเนื้อมือของเจอรี่อยู่แล้วครับ เพราะในจังหวะที่ชาลีกับเอมมี่พลัดแยกจากกัน เจอรี่เนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้เปลี่ยนเอมมี่ให้กลายเป็นผีแวมไพร์ในทันทีเลย แล้วหลังจากนั้นชาลีเนี่ยเขาก็ได้กลับเข้ามาหาวินเซนต์ครับ บอกเจอรี่เนี่ยมันจับตัวแฟนของผมไปแล้ว และแฟนของผมในตอนนี้เนี่ยเธอก็กลายเป็นพวกเดียวกันกับพวกมันไปแล้วด้วย งานนี้ถ้าผมไม่ฆ่ามัน มันก็ฆ่าผม และผมก็ต้องขอให้คุณได้โปรดไปกับผมด้วย วินเซนต์ที่ปอดแหกเนี่ยมันก็ได้บอกกับชาลีไปครับ ว่าฉันน่ะไม่มีทางไปตายกับนายแน่ๆ เราสองคนน่ะสู้พวกมันไม่ได้หรอกนะ และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่า ในตอนที่วินเซนต์คนนี้เขายังเป็นเด็กเนี่ย วินเซนต์คนนี้เขาก็เคยเจอกับแวมไพร์อย่างเจอรี่มาก่อนนะครับ แต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยมันก็ช่างน่าเศร้าที่วินเซนต์เนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรพ่อกับแม่ของเขานั้นเอาไว้ได้ วินเซนต์เนี่ยเขาก็เลยหลอกตัวเองมาโดยตลอดครับ ว่าผีแวมไพร์ที่ฆ่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง และก่อนที่ชาลีเขาจะเดินออกไป วินเซนต์เนี่ยเขาก็ได้ให้ลิ่มกับชาลีพร้อมกับพูดขึ้นว่าลิ่มปลุกเสกอันนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยแฟนของนายได้ ถ้านายฆ่าแวมไพร์ด้วยลิ่มอันนี้เหยื่อของมันนะก็จะกลับคืนมาเป็นคนดังเดิม แล้วหลังจากนั้นพอตะวันสาดแสงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ชาลีเนี่ยเขาก็ได้ไปเหมาร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ในทันทีครับ ก็ไอ้พวกหน้าไม้อุปกรณ์ชุดป้องกันแวมไพร์ทั้งหลายทั้งแหล่นั่นแหละ และพอชาลีเขาเดินทางมาถึงที่บ้านของไอ้เจอรี่ ชาลีเนี่ยเขาก็ได้ทำการทำลายกระจกหน้าต่างทิ้งไปในทันทีเลยนะ เพื่อต้องการจะให้แสงสว่างเนี่ยมันส่องทะลุเข้ามาในบ้านของแวมไพร์ได้นั่นเอง แต่ว่าชาลีเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ช่วยเอมมี่เธอเลยนี่สิครับ เพราะเอมมี่เนี่ยเธอก็ได้ตกลงไปในประตูกลของเจอรี่เข้าซะก่อนแล้ว แล้วหลังจากนั้น วินเซนต์ที่ตามมาช่วยชาลีเนี่ยเขาก็ได้พาชาลีลงมาที่รังของไอ้แวมไพร์หน้าหล่อครับแต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนนะก็ยังไม่ทันได้จัดการกับเจอรี่เลยนี่สิครับเพราะเจอรี่เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาจู่โจมทั้งสองคนเข้าก่อนซะแล้วนี่นายคิดจริงๆเหรอว่าทุกอย่างยี่สิบมันจะฆ่าฉันได้นะคิดถึงแฟนมากนักใช่ไหมถ้าอยากเจอเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดให้แล้วเจอรี่เนี่ยมันก็ได้หันไปจัดการเล่นงานวินเซนต์แทนครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจอรี่เนี่ยมันจะจำวินเซนต์คนนี้ได้ด้วยนะเพราะวินเซนต์คนนี้เนี่ยเขาก็เคยรอดตายจากเนื้อมือของเจอรี่มาแล้วนั่นเองและพอไอ้แวมไพร์หน้าหล่อมันปลุกพรรคพวกของมันขึ้นมาเท่านั้นแหละครับในที่สุดวินเซนต์ของเราเนี่ยเขาก็ต้องงานเข้าจนได้ทางด้านชาลีในขณะที่เอมมี่เธอกำลังหาทางเข้ากัดคอของชาลีอยู่นั้นชาลีเนี่ยเขาก็ได้ใช้ลิ่มของขลังแทงเข้าไปที่ท้องน้อยของเอมมี่นั้นเข้าซะก่อนครับขอโทษด้วยนะเอมมี่แต่ที่ฉันมาเนี่ยฉันมาเพื่อช่วยเธอและในขณะที่วินเซนต์กำลังโดนฝูงแวมไพร์รุมกัดคออยู่นั้นชาลีที่วิ่งเข้ามาช่วยวินเซนต์เนี่ยเขาก็ได้คว้าปืนลูกซองยิงเปิดแสงสว่างลงมาครับผมมาช่วยคุณแล้ววินเซนต์อดทนเอาไว้ก่อนนะแล้วไอ้แวมไพร์หน้าหล่อเนี่ยมันก็ได้เข้ามาพูดข่มขวัญชาลีครับบอกนี่แกคิดจริงๆเหรอว่าแกจะเดินลอยชายเข้ามาฆ่าผู้ที่อยู่ยงมากว่าสี่ร้อยปีได้ง่ายๆแกคิดผิดแล้วไอ้ชาลีเอ้ยและในขณะที่ไอ้หน้าหล่อมันกำลังจูบเอมมี่เย้ยชาลีอยู่นั้นชาลีเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้จุดไฟใส่ตัวเองพร้อมกับวิ่งเข้าไปใส่ไอ้แวมไพร์ในทันทีครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าแวมไพร์ที่มันแพ้ไฟอย่างแรงเนี่ยมันก็ดิ้นทุรนทุรายยกใหญ่เลยนะและพอชาลีเขาใช้ลิ่มของขลังแทงเข้าไปที่กลางหัวใจได้เท่านั้นแหละนะในที่สุดชาลีเนี่ยเขาก็สามารถปลดปล่อยทุกคนจากการเป็นผีแวมไพร์ออกมาจนได้และหลังจากที่ชาลีสังหารตำนานแวมไพร์และช่วยทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อเอาไว้ได้แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Fright Night ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ